สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะเล่นเกมตัว Genshin Impact ในการปรับสูงสุดกับเจ้าตัว Infinix GT สามสิบ กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงครับ กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Infinix ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ กับตัวนี้งบ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จากราคาเต็มคือ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับผม บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามลิงก์ที่พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าหรือแอปส้ม และที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยแน่นอน สั่งซื้อมาจากใต้คลิปนี้เลยนะครับ เนี่ยผมพีก็เข้าไปยังตัวเกมแล้วนะครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูว่าความร้อนก่อนเริ่มเล่นเกมเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ อยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปด นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้จัดการพลังงานจัดการความร้อนดีจริง ตัวนี้พร้อมกับ ซี พี ยู Dimensity เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ ห้าจี นะครับ ลำโพง สอง ตัว หน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว กับหน้าจอสูงสุดก็คือ refresh ของมือถือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นะครับ กับความคมชัด หนึ่งจุดห้าเค สู้แสง สี่พันห้าร้อย นิต พร้อมด้วยปุ่ม จี ที Trigger หรือว่าปุ่ม แอล อาร์ บริเวณด้านข้างของตัวเครื่องให้เรามากับดีไซน์ที่เบาบางจริงครับ ถือว่าจับแล้วมีความละมุนมือมาก อันนี้พี่ขอชื่นชมนะครับ นี่ มาดูว่าในการปรับตัวกราฟิกสูงสุดจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม พี่ขอปรับคำว่าการแสดงผลนะครับผม ถ้าปรับเป็นค่า default เนี่ยผมลื่นไหลมาก คำว่าต่ำสุดของผมตัวนี้นะครับ พี่ขอปรับเป็นสูงสุดเลยนะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง frame rate พี่ขอปรับเป็น หกสิบ เฟรมนะครับ ทุกอย่างพี่ขอปรับเป็นสูงสุดเลยนะครับผม เท่าที่ตัวนี้จะรองรับได้นะครับ บอกเลยว่าหน้าจอถือว่าทำออกมาสีสันมีความสวยงามจริงครับ ถือว่าหน้าจอสีบอกเลยว่าใช้ได้เลยอ่ะ ถือว่าหน้าจอโคตรสวยอ่ะ หน้าจอ AMOLED นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือการปรับสูงสุดนะครับ ถือว่าในการ render ภาพของ ซี พี ยู City นะผมตัวนี้ เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็น ซี พี ยู จากค่าย MediaTek นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ถือว่ามีความ smooth มาก อันนี้ขอชื่นชมเลยนะครับผม โห ทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็สามารถทำการตั้งค่าโดยการเนี่ยผมปรับในการตั้งค่าตัว X Boost ตัว เอ ไอ นะครับ พี่ก็ปรับเป็นสูงสุดของ ซี พี ยู เลย แล้วพี่ก็ปรับตัวที่ผมหน้าจอได้นะครับ แล้วก็ปรับเป็น จี ที Trigger นะผมตัวนี้ในการเพิ่มตัวฟังก์ชันนะครับ พี่ก็เปิดเลยนะครับผม พี่ก็ทำการเพิ่มนะครับ นี่
Boats are made for transferring commodities back and forth,
พี่ก็จะเอาปุ่มผมอันนี้ ปุ่ม L นะครับบริเวณนี้อันนี้ปุ่ม
and those that come across Liyue tend to stay a while.
R นะครับพี่จะเอาปุ่ม R ไว้ตรงนี้เอาปุ่ม L ไว้ตรงนี้นะ
So it is where many things come to settle.
ครับนี่แล้วก็กดได้เราจะเอาปุ่มตรงนี้ไว้ตรงนี้ก็ได้ครับผมตามที่เราชอบผมแบบนี้ก็ได้นี่ถือว่าโอเคนะนี่ครับผมปุ่มกดนะครับผมมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับพี่ก็ตั้งค่าเลยนะครับนี่พี่กดปุ่มปุ๊บสไลด์ดูโคตรสุดนะครับผมดูคือปุ่ม trigger เนี่ยช่วยเราได้เยอะมากครับผมตัวนี้นะครับโหหน้าจออย่างสวยอ่ะซึ่งพี่ขอชื่นชมตัวหน้าจออย่างมากเลยนะครับที่ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบแล้วก็ ซี พี ยู กราฟิกก็ถือว่า render ออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่กราฟิกอย่างสวยอ่ะซึ่งพี่ชอบกราฟิกตัวนี้มากเลยครับผมเป็นเหมือนที่กราฟิกอ่ะในขนาดตอนเราแล้วกราฟิกโคตรสวยอ่ะ นี่ดูเวลาที่แบบแสงสีออกมาตัวนี้ทำออกมาได้ดูดีมากนะครับพี่ขอทำการ teleport นะครับมาดูว่าการ teleport จะมีความรวดเร็วมากน้อยเพียงใดผมในการใช้งานนะครับนี่มาดูว่าผมจะกี่วินะครับเดี๋ยวผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณ ห้าถึงหก วินะครับก็ถือว่า teleport เร็วครับผมอันนี้ขอชื่นชมเลยนะครับผมโหลำโพงเสียงโคตรดีลำโพงสองตัวตัวนี้แบตให้มา ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับพร้อมด้วย fast charge ให้เรามาสูงถึง สี่สิบห้า วัตต์ผมมีการชาร์จแบบ สาม ขั้นด้วยนะผมให้เรามาแล้วก็ตัวนี้มีการชาร์จแบบบายพาสด้วยนะครับผมมาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างดูกราฟิกโคตรสวยอ่ะพี่ชอบกราฟิกตัวนี้มากเลยครับผมโหกราฟิกอย่างสวยอ่ะ
I'll protect us.
ดูโห touch ดีมากผมอันนี้ขอชื่นชมในการ touch เลยครับบอกเลยว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากครับอันนี้คือแบบสูงสุดนะครับบอกเลยโหลื่นมากถือว่าสบายหายห่วงครับมีความ smooth จริงเนี่ยลื่นเลยอ่ะโหลื่นๆสบายหายห่วงผมบอกเลยว่า touch ดีมากโหจัดการความร้อนก็ดีนะครับผมตัวนี้นะครับสำหรับพี่ถือว่า work มากเลยครับผมตัวนี้ ดูกราฟิกโคตรสวยอ่ะ
What's the hurry?
นี่ผมพี่ก็ใช้ปุ่ม trigger ผสมผสานได้นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็สไลด์ผมก็ใช้ได้ โอ้ถือว่าปุ่ม trigger ช่วยเราได้เยอะมากนะครับผมอันนี้ขอชื่นชมผมกับปุ่ม trigger ในการเล่นเกมตัว Genshin Impact เปรียบเสมือนจอยเกมจริงๆนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ สวยงามมากครับผมสำหรับตัวกราฟิกแล้วก็ในการกดปุ่มก็กดปุ่มดีนะครับ
What's the hurry?
เออ สุดยอดจริงตัวนี้นะครับ กราฟิกโคตรสวยเลยอะโห สุดยอดมากครับผมบอกเลยว่าสีสันของหน้าจอมีความสวยงามจริงครับ อันนี้คือการปรับเป็นสูงสุดนะครับ ถือว่าดูดีมาก หืม ภาพโคตรสวยเลยอ่ะ พี่ชอบมุมมองของภาพจริงครับ เป็นเหมือนที่ภาพออกมาดูโคตรสมบูรณ์แบบเลยอ่ะ สุดยอดจริงครับ สีสันมันมีความสวยงามมาก อันนี้พี่ขอชื่นชมกับตัวนี้เลยนะครับผม
I will have order.
ครับโอ้ภาพอย่างสวยอ่ะ ดู ดูตัวแม่น้ำผม ตัวเงาทำออกมาโคตรสีโคตรสวยอ่ะ ตอนนี้แบตอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตถือว่าอึดใช้ได้เลยนี่ โอ้กราฟิกของหน้าจออย่างสวยอ่ะ หน้าจอถือว่าใช้ได้เลยครับผมตัวนี้นะครับ แล้วพี่ชอบในการ teleport นะ ถือว่า teleport ไม่ได้นานมากมายเลยนะ ห้าถึงหก วินะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากผม อันนี้พี่ขอชื่นชมผมในการ teleport นะครับ นี่ ดูกราฟิกโคตรสวยเลยอะ โห เสียงลำโพงอ่ะ เป็นลำโพงสเตอริโอที่แบบว่าเสียงมันมีความแบบรู้สึกว่ามิติของลำโพงซ้ายขวาอยู่ตรงไหน ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนี่ขอชื่นชมเลยนะครับผม โห ลำโพงโคตรดีเลยอ่ะ ดูหน้าจอสีสัน โคตรสวย กราฟิกอย่างสวยครับผมตัวนี้นะครับ ชอบอ่ะ ทัชดีมากอ่ะ เนี่ยผม ปุ่ม trigger ก็กดดีมากเลยอ่ะ สไลด์แบบโคตรสุดอ่ะ ผมปึ๊บ นี่ พี่ก็กดปุ่ม trigger แล้วผม นี่ ปุ่ม R นะครับ เห็นว่ามันมีความ smooth จริงครับ ใครหามือถือที่เล่นเกมตัว Genshin Impact ดีอ่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ หน้าจอ AMOLED ด้วย โคตรสวยเลยหน้าจอ โอ้โคตรลื่น บอกเลยว่าลื่นมาก คือสบายหายห่วงนะครับผมตัวนี้นะ กับตัวเกมแบบ Genshin Impact นะครับ ผมบอกเลยว่าสบาย แล้วมันมีความ smooth มากอ่ะ ใช้งานได้ดีพอสมควรนะผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ในการ teleport ก็ขอชื่นชมอีกครั้งเลยว่าเร็วครับผมทันใจดีอยู่นะ ตัวนี้นะครับ
We should look for a place to take shelter.
นี่กราฟิก
I'll be fine, but we don't want you catching a cold.
ถือว่าใช้ได้นะครับผมตัวนี้นะครับ กดทัชก็ถือว่ามีความ smooth นะครับผมแล้วก็ตัวมาดูว่าความร้อนเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้ความร้อนอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ถือว่าจัดการความร้อนดีมากนะครับผมในการปรับสูงสุดตัวนี้ แล้วก็แบตนะครับผมโหแบตลดลงน้อยมากนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยในการจัดการพลังงานตัวนี้ อันนี้เป็น Android เวอร์ชันสิบห้า นะครับผมตัว Infinix GT สามสิบ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้ที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พีจะให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้า สินค้านะครับปลอดภัย
Every journey has its final day.
ในการสั่งซื้อแน่นอนสำหรับวัน นี้ขอบคุณครับ
Don't rush.